ยิงแม่ง เนี่ย เก็บ เก็บ เก็บอีกอะ กดหนึ่งอะ regen เลือดโดยด่วน เดี๋ยวตาย หอย กดไป5 save เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน เนี่ยลำนะลำ เดี๋ยวผมจะดูฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูลำ เป็นเหล้า เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มีวุธใหม่ฮะ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูก๊อกครับ ก๊อกไหนวะเฮ้ยก๊อกอีกอันนึงกูเก็บไม่ได้อะอะไรวะก๊อกหมดเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยกดผิด ช่างมัน มาดูฮะกด I ฮะ เราจะมาดู use item นะครับ จะเห็นนะครับ มีลำนะครับลำนี่สำหรับผมเรียกว่า เหล้าดีกรีสูงนะฮะกับก๊อกเหล้าดีกรีต่ำนะ ก๊อกเนี่ยมันจะบวกบัตร50กับลำบวกบัตร100ลำหายากกว่านะ หายากกว่าก๊อก แต่ก็มีค่ามากกว่าก๊อกนะครับ สมมุตินะ สมมติแบบเราจะเข้าป้อมเนี้ย แต่ทหารมันไม่เข้าอ่ะ มันก็อาจจะมีให้เลือกว่าเราจะเอาก๊อกไปมอมเหล้าทหาร หรือจะเอาลำไป มอมไปให้ทหารนะ ถ้าเราเอาก๊อกไปเนี่ย บางทีทหารมันอาจจะไม่ให้ไม่พอใจ แต่ถ้าเอาลำไปเนี่ยลำมันอาจจะพอใจอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหล้าดีกว่า เหล้าชั้นดีนะ ไอ้พวกหญ้าอะไรพวกนี้ก็มี regen 5นะ regen 5ทุกอันเลยนะ พวกต้นไม้ต้นอะไรพวกเนี้ย น่าจะเอาไปทำยาหรือเป็น ไอ้เวทมนต์ดำได้นะ ผมก็ไม่เคยลองนะ แต่ขายได้10 บาท ทุกอันเลย มาที่รถครับ มาที่รถเราก็เปิดหอยสิครับ เปิดแม่งรัวฮะ
Nothing.
ได้มาอันเดียวฮะ
Here we go.
เปิดแม่งตั้ง4 5 6 อัน ได้มาอันเดียว มาดูที่ left hand นะครับเมื่อกี้บางคนอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ผมเก็บทรายจากกล่องได้ เนี่ย คุณจะเห็นนะครับ Talent Dirty Trick เป็นอาวุธของ Dirty Trick นะครับ ความสามารถคือ Blind an Enemy คือทำให้ศัตรูตาบอดนะฮะ คือแบบมองไม่เห็นอะ มี cooldown 10 sec นะครับ แต่ไม่ทำ damage ใดๆ คือทำให้มันตาบอดแป๊บเดียวแป๊บเดียว ก็ถามว่าดีไหมก็ ผมอัพสายโจรมาผมก็ต้องใช้ครับ ใช้ sand แทนนะฮะ ปืนอาจจะใช้บ้าง คือไอ sand เนี่ยมันพวก Dirty Trick เนี่ย มันสำหรับสู้สำหรับคนนะฮะ สำหรับสู้กับคน ไอ้พวก monster เนี่ยสาดทรายเข้าไปแม่งก็ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยตาแม่งยังไม่มีเลย เพราะงั้น monster ต้องใช้ปืนสู้นะครับ พวก แต่เป็นคนที่ต้องใช้ทรายสู้นะ การใช้เหมือนกันครับ กด looking mouse กด E ครับ เหมือนใช้ ปืนนะ แต่ที่เป็นทรายนะฮะ จะเห็นนะว่ากูดาวทำไมแม่งไม่มีวะ อะไรวะกูสาดทรายเรื่อยๆอย่างนี้แม่งก็ตาบอดตลอดเลยดิ ไม่ใช่นะครับ คือเวลาเราสาดทรายเนี่ย ถ้าเราสู้กับคนจริงๆเนี่ย มันจะติด cooldown นะ แต่นี้เราสาดทรายเล่นๆ มันก็มีเรื่อยๆนะ เฮ้ยนี่มันแอปเปิลเก็บ มาที่คนนี้นะ คนนี้ เป็นครูสอนดาบ EP นะครับครูสอนดาบแทงนะ กดคุยครับ
Bloody nonsense. Probably. You could. It's.
คุยแม่งเป็นมั่วๆแหละ เดี๋ยวแม่งก็ได้ quest เองแหละ I'm looking for pirate อะไรก็ไม่รู้ โอ้ ได้ quest ใหม่นะ กูไอเดียไปเถอะ นี่ครับ Can you teach me fight with sword
Can you teach? I could give you a few.
เนี่ย
How about
ก็จะกลายเป็น Can you show me some sword skill ก็จะมีเหมือนเดิมครับ What about parry คือสอน parry นะครับพันโกเบส1แล้วไม่เนี่ยเป็นพวก อันนี้เป็นของสายอันนี้ผมขออันนี้ก่อนนะเตือนนะครับ เป็นของสายดาบแทงนะครับ ถ้าคุณไปเรียน skill ไอ้พวกเนี้ยแล้วไปใช้ดาบฟันแล้วคุณก็ไอเนี้ยเสียเปล่าอ่ะ คือต้องเลือกเลยว่าจะเล่นดาบฟันหรือดาบแทงนะ ดาบแทงก็ดีอยู่ตรงที่ว่ามันแทงเอาศัตรูมันชะงักแต่แทงกับคนนะ
Sorry.
คือดาบแทงอ่ะมันเก่งอ่ะ เก่งกับคน ดาบฟันนี่เก่งกับ monster ฮะ เรียกง่ายๆเลยนะ ผมก็เล่นสายดาบแทงแล้วกัน เพราะว่ามันก็ดีอยู่หน่อยนึง มาจุดเดิมนะครับ จุดเดิมตอนแรกเราไปทางซ้ายฮะวนไปไกลเลยครับ ขวาอย่าเพิ่งไปนะฮะ ตรงก็อย่าเพิ่งไป กลับเมืองครับ ผมลืมอยู่อย่างหนึ่ง มาเข้าที่หอใหญ่นะ ไอตอนแรกที่เราเข้าไม่ได้เพราะว่ามันบอกให้ไปใส่เสื้อนะครับ ตอนนี้เรามีเสื้อแล้ว เข้าได้ชิลแล้ว เนี่ยเห็นไหม
That's much.
เราเข้าได้แล้ว
You can.
มาคุยกับหัวหน้านะครับ ไอ้อ้วนๆเนี่ย ดิ ฟูโก้นะครับ
The way I see it, Governor, half my chaps to.
ไอ้ need map ต้องการ
And what can I do?
map ต้องการแผนที่สำหรับ
I need a map.
เกาะนี้นะฮะ เสียเงิน100เอาครับ เราต้องการจริงๆนะไม่มี silver torch นะ
You're not.
ไม่มีปากเหี้ยนะ ปากเงินปากทอง เราก็มี quest letter quest จดหมาย
So,
ให้มันนะ
yeah. Let.
แล้วก็มี quest แล้ว quest ใหม่นะ quest ให้ไปกำจัด พวกทาสที่หนีไปนะครับ Can you just send your มาต่อรองราคาก่อนนะฮะ มันให้เท่าไหร่มองไม่เห็นเมื่อกี้กด
There's
skip ไปเลยนะ
If I send Roquefort out with his men, he'll patrol along the edge of the jungle and come back empty-handed.
Bounty เป็นค่าจ้างนะครับ ต้องการค่าจ้างเพิ่ม
Maybe.
I hope you're not a
นี่ฮะ เราต้องการค่าจ้างเพิ่มนะครับ
For two.
Someone
แม่ก็ไม่ให้ฮะ เราก็ ค่ามันก็จบ
you
มันให้600โกลนะครับ ตอนแรกมันให้คนละ100ตอนนี้ให้200นะฮะ คนละ200ถ้าเราไม่เร่งรีบไปกดอันแรกตลอด เราพอจะมีทักษะอังกฤษบ้างนิดนึง ก็จะได้ฮะ ไอ้ need some equipment เราต้องการชุด
I need some equipment.
I
Show me what you got นี่ครับ พ่อค้าคนแรกนะฮะ จะมีเสื้อมีอะไร โอ้ เต็มไปหมด ช่างมันครับ เรามาแท็บเซลล์ฮะ ไพเรตอะไรอย่างนี้อย่าขายนะครับ เราต้องใส่นะฮะ usable ไม่มีอะไรจะขายนะฮะ ล็อต ขายแซนด์วิลไปครับ เก็บมาซะเยอะ ขายหมดฮะ มุกก็ขายไปนะครับ โกเก็บไว้ก่อน ไอ้พวกเครื่องประดับเลยขายหมดนะ แก้วขายไอ้พวกนี้เก็บไว้ มี buy back นะครับ ต้องการซื้ออะไรคืน แต่ราคาจะเพิ่มขึ้นนะ ไม่คุ้มเท่าไหร่ ต้องคิดดีๆก่อน มาดูที่นี่ครับ Earring ครับ Earring เป็นตุ้มหูนะฮะ ดูตุ้มหู บวกดาบแทง5นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าไอ้ดาบพวกนี้เราก็ไม่ได้ต้องการ damage เยอะ เราต้องการอะไรอย่างอื่นมากกว่า นี่อันนี้สำคัญครับ บวก Silver Torch 5 บวกค่าทักษะการพูด5นะครับ สำคัญนะ ซื้อครับ โอเคครับ กดคลิกขวาออกนะ N ฮะ กด I ใส่นะ Earring โห Earring Earring เดี๋ยว Earring เฉยเลย
Come now, Commandant.
มีหีมอย่าไปเปิดมันนะครับ
Colony is adequately defended.
ไม่งั้นคุณโดนลุมกระทืบลุมบวก แน่ๆ
That's not the way it sounds in Lieutenant Roquefort's report.
Roquefort? I'm the big cheese here, not him.
มาแล้วครับ ตอนนี้เมือง
When the pirates landed on the other side of the
ไม่มีอะไรครับกด F5 ครับ
he made a stink
แล้วเดี๋ยวข้างหน้าคุณจะไปเจอเพื่อนสนิทรู้ใจนะ ผมเรียกได้ว่าเพื่อนเลย เพื่อนแท้เลย ตรงไปครับ ตรงมาก็จะเห็นนะ มีทางตรงไปกับทางเลี้ยวขวานะฮะ เรามาเลือกเลี้ยวขวาครับ ก็จะเจอกับคุณคาร์เตอร์ เฮ้คาร์เตอร์
So,
คาร์เตอร์เป็นคนขายชุดเกราะอยู่เหมือนกันครับ ว่า prisoner เป็นคนคุมอะไรคุมขังไม่ใช่ดิคุมอะไรวะเรียกอะไรวะกรงเหรอไม่ใช่อะเรียกอะไรวะไอ้ที่มันขังคนอะ มันก็กรงนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ ไอ้ที่มันออกข่าวบ่อยๆสถานที่อะไรวะลืมแล้วแม่งช่างหัวมัน คาร์เตอร์ไม่สนนะครับ แม่งเมาอะแม่งกูล็อกอะแม่งเขย่าหัวตลอด ดูดีๆอะ เดี๋ยวแม่งเขย่าหัวเดี๋ยวแม่งก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ช่างมันครับ มาเจอคนคุกครับ ลาโก้คนเดิมครับแต่คราวนี้แม่งไม่มีชุดละ
That bastard nicked all my stuff.
แม่งโดนปล้นเหมือนเราฮะ
He's already some.
คาร์เตอร์นะครับต้องการให้เราช่วยช่วย ให้เราช่วยมันออกมาจากที่นี่นะครับ กดอันแรกตลอดเนี่ย ซึ่งผมแนะนำว่าต้องช่วยมันอย่างเดียวนะ ต้องช่วยครับไม่ช่วยคุณไม่จบเกาะนี้แน่ๆฮะ นี่เป็น quest สำคัญ quest หนึ่งเลยเป็น quest หลักนะใช่เรียกจริงๆไอ้เหี้ยกูกดจนเพลินลืม
No.
กดไปอ่ะ จืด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  I got นี่ฮะ Can you make me a better thief คราวนี้มันจะสอนนะ สอนเกี่ยวกับ
Can you make
ทุกอย่างเกี่ยวกับโจรนะครับ Pickpocket เนี่ยคือสิ่งแรกที่คุณอาจจะต้องเรียนหรืออะไรอย่างนี้เลย เพราะว่ามันสำหรับ เวลาแบบ Pickpocket เนี่ยถ้าคุณเรียนแล้วเนี่ยสมมติไปคุยกับไอ้คาร์เตอร์เมื่อกี้ ไม่ใช่ดิคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ย คุณพูดแค่คำว่า shiny คำเดียวเงี้ยแม่งได้ของเลยได้100ฟรี ยังไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแค่คุยกับมันแค่นั้นน่ะได้เงินฟรีได้อะไรฟรีเนาะ skill pickpocket นี่สุดยอดมาก pick lock ผมยังไม่เรียนนะเพราะว่า cunning นี่ยังไม่ถึง4มันใช้ glory เยอะเกิน ต้องไปประมาณเกาะ2เกาะ2น่าจะได้เรียนนะ ไอ้ Tip of Beginner Beginner นี่จะเป็นค่า Thievery เนี่ยเป็น1ฮะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่บวก Thievery 1ไอ้เวลาคุณเรียน pickpocket เนี่ย มันต้องการค่า Thievery ไม่ใช่ Thievery อันนี้นะเป็น Thievery ค่าใน Talent อะ ต้องการค่า Talent สมควรนะพอสมควรในการที่ เราจะเอาของฟรีฮะ คนไทยชอบของฟรี Can you finish later ออกไปฮะออกจากสนทนาฮะ
Can we?
โอเคฮะ
I've got to get going.
กดคลิกขวา
Hang
Here you go อะไรก็ไม่รู้อ๋อมันต้องการก๊อกให้ไปเห็นไหม
You're alive.
ก๊อกเราสำคัญนะครับ ต้องใช้เหมือนกัน กด L ครับ มาดู The Code of Pirate นะครับ quest หลักนะครับผมเซตไว้ก่อนเลยเดี๋ยวลืมเป็น quest หลักนะ ฟรีลาโก้เป็นก็ quest หลักเหมือนกันสอง quest นี้คือเชื่อมกันนะครับ ฟรีลาโก้เป็น quest หลักนะฮะ quest นี้คือต้องทำ quest นี้เสร็จถึงจะทำ quest นี้ได้นะ ลาโก้นะครับ ลาโก้เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าจะออกจากกรงไปได้อะ ออกจากห้องขังเนี่ย มันต้องไปขอไอ้แท่งเหล็กมางัดอะ แท่งเหล็กมางัดจาก Pirate Den ก็คือที่ซ่อนโจรสลัด ซึ่งไอ้ที่ซ่อนโจรสลัดเนี่ยก็อยู่ไกลอยู่ เราต้องไปขอมาจาก blacksmith ชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ดูในฟรีลาโก้ดิ เนี่ยเราต้องไปหา stone นะครับ ไปหา stone เพื่อเอา pickpocket เนี่ย เอ้ยไม่ใช่เพื่อมา lockpick แล้วจะไปหา stone เนี่ย เราต้องมีหลักฐานนะครับ หลักฐานในการบอกสโตนว่าลาโก้เนี่ยมันติดในกรง ต้องการขอความช่วยเหลือ ซึ่งไอ้หลักฐานเนี่ย เราต้องมาหานะ หลักฐานอย่างแรกเลย คือ อะไรอะ เสื้อของลาโก้นะครับ เสื้อ แล้วก็ banana เอ้ยไม่ใช่กล้วย ไอ้ bandana อะไรก็ไม่รู้ไอ้หมวก ไว้ผูกอะ ต้องการหมวกที่ไว้ผูก แล้วต้องการ black pearl black pearl เนี่ยอะไรไม่รู้ต้องหูมั้งหรืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ รองเท้าของลาโก้นะครับ ไอ้ quest นี้มันค่อนข้างใหญ่ฮะ ต้องอธิบายหน่อย ไอ้เสื้อลาโก้นะ ออกก่อน เสื้อลาโก้ซื้อได้จากคาร์เตอร์ครับ ตอนนี้เราต้องใช้ตังค์ทำอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บตกนะ ส่วนหมวกเนี่ย หมวกเราต้องไปขออีกคนหนึ่ง หมวกต้องใช้ทักษะในการขอนิดนึง ไอ้ครั้งแรกที่ผมเล่นก็กดแม่งอันแรกอย่างเดียวพอดี แม่งไม่ได้หมวก ซวยเลย black pearl นี่ต้องไป ลืมแล้ว black pearl เอามาจากไหนวะ ส่วนรองเท้าเนี่ยอยู่ใน barrack ครับ barrack ก็คือเนี่ยไอ้บ้านหลังเล็กๆเนี่ย ที่ผมบอกว่าห้ามเข้าไปเนี่ย มันต้องเอา เราต้องลองตอนกลางคืน midnight เที่ยงคืน เพื่อแอบย่องเข้ามาในนี้นะครับ ไปเอารองเท้านะครับ อันนั้นเราค่อยมาพูดกันนะ มัน quest ใหญ่ค่อนข้างจะ อะไรมากสักนิดนึง